สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกผลประกอบการล่าสุดของ NuScale Power กันดีกว่าครับ ไตรมาสนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องใหญ่ ๆ เกิดขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ในสหรัฐ ที่ดีลเดียวอาจจะเปลี่ยนเกมในอุตสาหกรรมพลังงานไปเลยก็ได้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มดูกันเลย สำหรับวันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวของ NuScale กันแบบนี้ครับ เริ่มจากข่าวใหญ่ที่สุดเลยคือข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ จากนั้นไปดูกันว่ากลยุทธ์เบื้องหลังที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้คืออะไร แล้วก็ไปอัปเดตโครงการที่กำลังทำเงินให้บริษัทอยู่จริง ๆ ก่อนจะไปส่องตัวเลขการเงินแล้วปิดท้ายด้วยการมองภาพรวมในอนาคตของพวกเขากันครับ เรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์สำคัญที่สุดของไตรมาสนี้เลยครับ ซึ่งก็คือข้อตกลงใหม่ที่ต้องบอกว่าขนาดมหึมามากๆในสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญสุดๆ ที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าเทคโนโลยี SMR ของ NuScale เนี่ยกำลังจะกลายเป็นกระแสหลักแล้วจริง ๆ ครับ หัวใจสำคัญของดีลนี้เลยก็คือขนาดของมันนี่แหละครับ หก กิกะวัตต์ไฟฟ้า หรือ จี ดับเบิลยู อี คือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ นี่คือพลังงานที่สามารถจ่ายไฟให้กับเมืองใหญ่ ๆ ได้ทั้งเมืองเลย ข้อตกลงนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Tennessee Valley Authority หรือ ที วี เอ กับทาง Entra One Energy ซึ่งก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่ในวงการเหมือนกัน ข้อตกลงนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ แต่มันคือแผนการที่จะติดตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกกันว่า SMR เนี่ยมากถึง เจ็ดสิบสอง โมดูลเลยทีเดียว แล้วก็กระจายไปในโรงไฟฟ้าอีก หก แห่งทั่วพื้นที่ของ ที วี เอ เพราะฉะนั้นนี่จึงไม่ใช่แค่โครงการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า เทคโนโลยีนี้กำลังจะถูกนำไปใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วประเทศแล้ว พอเห็นขนาดโครงการแล้วคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะสงสัยตามมาก็คือ โครงการที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้ NuScale ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหม่ จะบริหารจัดการมันยังไงให้สำเร็จได้คำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ในโมเดลธุรกิจที่ชาญฉลาดของพวกเขานั่นเองครับ และกลยุทธ์ที่ว่านั่นก็คือพลังแห่งความร่วมมือครับ คือ NuScale เนี่ยเขาไม่ได้พยายามจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ใช้วิธีสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากๆ เพื่อช่วยกันผลักดันโครงการขนาดมหึมาแบบนี้ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา นี่คือโครงสร้างที่ผมว่ามันฉลาดมาก ๆ เลยนะ แทนที่จะจ่ายเงินก้อนใหญ่ทีเดียว ตุ้ม NuScale เขาแบ่งการจ่ายผลตอบแทนให้พาร์ทเนอร์อย่าง Entra One เป็น สาม ขั้นตอนตามความคืบหน้าของงานเลยครับ ขั้นแรกเอาไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนเซ็นสัญญาเบื้องต้น ขั้นที่ สอง อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อหาลูกค้าที่ยอมเซ็นสัญญาซื้อไฟได้แล้ว และสุดท้ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตอนที่มีการสั่งซื้อโมดูลจริง ๆ โมเดลแบบนี้มันดีมากเลยนะ คือมันช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินของ NuScale ไว้ได้เยอะ และก็ยังสร้างแรงจูงใจให้พาร์ทเนอร์ต้องพยายามเต็มที่เพื่อให้โครงการไปถึงเป้าหมายด้วย และจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือ โมเดลนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโครงการ ที วี เอ แค่โครงการเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ NuScale สามารถเอาไปใช้กับพาร์ทเนอร์เจ้าอื่นๆ ทั่วโลกได้เลย ซึ่งก็จะช่วยเร่งสปีดการเติบโตของบริษัทให้เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยที่ไม่ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของเขาไปแล้ว ทีนี้เราลองกลับมาดูที่ปัจจุบันกันบ้างดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าโมเดลของ NuScale เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่แผนสวยๆ บนกระดาษนะ แต่มันเริ่มสร้างรายได้จริง ๆ แล้วในวันนี้ โครงการที่โรมาเนียนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือเป็นการเปลี่ยนโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าที่เคยสร้างมลพิษ ให้กลายเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สะอาดแห่งอนาคต ที่สำคัญคือ โครงการนี้ไม่ใช่แค่ความฝันนะครับ แต่มันได้เริ่มสร้างรายได้ให้กับ NuScale ไปแล้วถึงจุดแปดล้านดอลลาร์ในไตรมาสนี้ และก็กำลังจะมีการตัดสินใจลงทุนครั้งสุดท้ายนี้อีกไม่ช้า ซึ่งจะเป็นหมุดหมายที่สำคัญมากๆของบริษัทเลยทีเดียว เมื่อกี้เราพูดถึงรายได้ เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ไปแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกภาพรวมทางการเงินของบริษัทกันบ้างดีกว่าครับ เพื่อดูว่านอกจากรายได้แล้วเนี่ย สถานะเงินสด และความแข็งแกร่งทางการเงินของ NuScale ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดในรายงานการเงินไตรมาสนี้เลยครับ NuScale ระดมทุนเพิ่มได้สูงถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันเปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิงครั้งใหญ่ให้กับจรวดเลยนะ ทำให้บริษัทมีเงินสดในมือมากพอที่จะเดินหน้าโครงการใหญ่ๆ ทั้งที่อเมริกาและที่โรมาเนียได้อย่างเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนไปอีกหลายปีเลยครับ พอมาดูที่กราฟรายได้ จะเห็นว่าไตรมาสล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจจะลดลงมานิดหน่อยจากไตรมาสก่อนหน้า แต่ก็ต้องไม่กังวลไปครับ เพราะรายได้ส่วนนี้มันมาจากพวกค่าบริการด้านวิศวกรรม การขอใบอนุญาตอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็มักจะมีความผันผวนเป็นปกติอยู่แล้ว โดยรายได้หลักๆ ก็ยังมาจากโครงการใหญ่อย่าง RoPower ที่เราเพิ่งคุยกันไปนั่นแหละครับ สิ่งที่น่าจับตามองจริงๆก็คือ รายได้มันจะโตแบบก้าวกระโดดเมื่อไหร่ที่บริษัทเริ่มส่งมอบโมดูลจริง ๆ ได้ การที่จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า ล้านหุ้น เป็น สามร้อยเจ็ดจุดสี่ ล้านหุ้นเนี่ย มันเป็นผลโดยตรงมาจากการระดมทุนที่เราเห็นในสไลด์ก่อนหน้านี้เลยครับ คือถึงแม้ว่าการเพิ่มทุนแบบนี้มันจะทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของนักลงทุนเดิมลดลงไปบ้าง หรือที่เรียกว่า dilution นะครับ แต่มันก็แลกมากับสถานะเงินสดที่แข็งแกร่งขึ้นแบบมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการเติบโตของบริษัทในระยะยาว เอาละครับ พอเราเห็นทั้งดีลประวัติศาสตร์ โมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่ง โครงการที่เริ่มสร้างรายได้จริง ๆ แถมสถานะการเงินก็ยังมั่นคงอีก คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันทำให้ NuScale อยู่ในจุดไหนของตลาดพลังงาน แล้วอนาคตของพวกเขาจะสดใสแค่ไหนกัน คำพูดนี้จากทางบริษัทเองสะท้อนความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเลยครับ และก็ไม่ใช่การพูดเกินจริงด้วยนะ เพราะการที่ NuScale เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวที่ได้รับการอนุมัติการออกแบบ SMR จากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเนี่ย มันทำให้พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่าความได้เปรียบของผู้มาก่อน หรือ first mover advantage อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งจะตามให้ทันได้ยากมากๆครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ NuScale ในไตรมาสที่ผ่านมาครับ คือมีทั้งดีลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แถมเงินทุนก็พร้อมเต็มที่ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกจัดฉากไว้พร้อมแล้ว คำถามสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ นี่ใช่หรือไม่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมพลังงานโลก ด้วยเทคโนโลยี SMR อย่างแท้จริง และ NuScale ก็คือกัปตันที่กำลังจะนำยานลำนี้ทะยานขึ้นไป